เป็นสุขโลกิยะ แล้วก็ นิรูปธิสุขสุขไม่มีอุปธิ สุขแบบโลกุตระเป็นโลกุตระสุขนะ สาสวสุขสุขที่ยังมีอาสวะ อนาสวสุขสุขที่ไม่มีอาสวะนะสุขที่มีอาสวะก็ ยังทำให้วนเวียนอยู่สังสารวัฏ ถ้าเป็น อนาสวสุขสุขที่ทำให้ไม่มาวนเวียนในสังสารวัฏนะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกอริยสุข สุขของพระอริยะอนริยสุขสุขของอนารยชน <laughs> ว่างั้นนะ แล้วมีอะไรอีกมีสามิสสุขสุขที่อาศัยอามิส ต้องอาศัยเหยื่อล่อต้องอาศัยวัตถุเสพ แล้วก็นิรามิสสุขสุขที่จะไม่ต้องอาศัยอามิสนะไม่ต้องขึ้นต่ออามิสไม่ต้องมีวัตถุเสพก็มีสุขได้นะ มีอะไรอีก มี กายิกสุขสุขทางกายเจตสิกสุขสุขทางกายทางใจนะ เยอะแยะหมดพระพุทธเจ้าตรัสไว้สาตสุขสุขที่มีความอร่อย แล้วก็อุเบกขาสุขสุขแบบอุเบกขาอุเบกขาก็เป็นสุขนะ อุเบกขาอุเบกขาอย่างใน จตุตถฌานนี่ เป็นอุเบกขาที่มาประสานระหว่าง ภาวะจิตที่ มีดุลยภาพ กับ เวทนาที่เป็นอุเบกขาด้วย มาประสานกัน อุเบกขาเวทนาปกติสำหรับมนุษย์ปุถุชนมันจะมากับโมหะ คือมันเพลินๆนะที่เคยเล่าให้ฟังอธิบายคนที่เป็นมนุษย์ปุถุชนเนี่ย มันเฉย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 มันก็สบาย ถ้าบอกมันมากับโมหะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นพระอรหันต์นี่อุเบกขาของท่าน มากับปัญญาตรงข้ามเลย นะแล้วอุเบกขา เวทนาก็จะมากับอุเบกขาฝ่ายสังขาร ที่เป็นภาวะจิตที่ได้ดุลยภาพเกิดจากปัญญารู้ความจริง เป็นจิตที่ลงตัวเลยนะมีดุลยภาพนะ เป็นกลาง อันเนี้ย นี่เพียงยกตัวอย่างไว้เห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสุขไว้เยอะแยะนะ อันนั้นคำว่าสุขนี่มากมาย บางทีชาวพุทธเองไปปฏิบัติก็บางทีไปรังเกียจสุขเลยก็มีบางคนไปเป็นอย่างนั้น เข้าใจไปว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ให้เห็นทุกข์อะไรต่างๆอะไรไปมองในแง่ หาทางทำให้ตัวทุกข์จะได้เห็นทุกข์ เพราะนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำความเข้าใจจะเทียบกับลัทธินิครน ในพระสูตรหนึ่งชื่อเทวทหสูตรเคยเล่าให้ฟังแหละ ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่เป็นสูตรแรกเลย พุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องลัทธินิครน อ้อก่อนนี้ที่อื่นก็มีเล่าอันนั้นสั้นดีเล่าให้ฟังซะก่อน พุทธเจ้าเคยตรัสบอกว่า มีลัทธิ บางพวกเขาถือว่าสุขจะบรรลุถึงได้ด้วยทุกข์ คือลัทธินิครน พุทธศาสนาไม่ได้ถืออย่างนั้นนะ ลัทธินิครนก็ถือว่าคนเราจะบรรลุสุขได้ด้วยทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเขาจึงบำเพ็ญตบะลัทธินิครนเนี่ยบำเพ็ญตบะนะ แกจะ ทำทรมานร่างกายอย่างที่ผมเคยเล่านะแม้แต่จะโกนผมนี่เขาจะถอนทีละเส้นเลยนะ เอาแหนบถอนทีละเส้นเจ็บไหมฮะ ถอนผมทีละเส้นเนี่ยนะจนหมดหัวแหละนะ เออแล้วก็มีการทรมานร่างกายในวิธีต่างๆเยอะแยะนะ ทีนี้ เขาบอกว่าคนเราจะบรรลุสุขได้ ต้องด้วยทุกข์เพราะนั้นเขาจึงทรมานร่างกายเพื่อจะได้บรรลุสุขที่แท้จริง นี้ในพุทธศาสนาไม่พุทธไม่ถือว่ามนุษย์จะบรรลุสุขได้ด้วยทุกข์ ทุกขาปฏิปทาทันธาพิญญาทุกขาปฏิปทาขิปปาพิญญาสุขาปฏิปทา ทันธาพิญญาสุขาปฏิปทาขิปปาพิญญามีตั้งเยอะหมายความมนุษย์มีความแตกต่างกันแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันในเชิงข้อปฏิบัติบางคนปฏิบัติยากรู้ช้าบางคนปฏิบัติยากรู้เร็วบางคนปฏิบัติสุขง่าย รู้ช้าบางคนปฏิบัติเป็นสุข แล้วก็รู้ไวก็มีแต่นี่เป็นเพียงแยกประเภทบุคคลแต่เอาหลักการ ในแง่หลักการก็พุทธศาสนาไม่ถือว่าสุขจะต้องบรรลุได้ด้วยทุกข์ สุขก็บรรลุได้ในการทำเหตุแห่งความสุขสิ <laughs> ว่างั้นนะเหตุปัจจัยที่จะทำให้เป็นสุขซึ่งเหตุปัจจัยเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง นะ ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างเดียว เอาทีนี้มาสู่เทวทหสูตรอันนี้จะขยายความเรื่องสุขไม่จำเป็นต้องบรรลุได้ทุกข์เนี่ยชัดยิ่งขึ้น พระเจ้าก็ตรัสบอกว่านี่นะ พวกมันมีลัทธิอยู่พวกหนึ่งเขาถือว่าคนเราจะได้สุขได้ทุกข์ยังไงหรือไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามเนี่ยเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้ในชาติก่อน เป็นปุพเพกตะเหตุวาท พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าพวกนิครนเนี่ยเขามีความเห็นอย่างนี้ อันนี้ ในเมื่อถือว่า สุขทุกข์จะได้ ยังไงมันขึ้นต่อกรรมที่ทำไว้ในชาติปางก่อน พวกนิครนก็เลยจะต้องทำให้กรรมในชาติปางก่อนหรือกรรมเก่าเนี่ยหมดสิ้นไปเสีย ทำไงจะทำให้กรรมเก่าหมดสิ้นไปก็ทำได้ในการบำเพ็ญตบะ ดังนั้นพวก นิครน ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าศาสนาเชนเนี่ยก็จะบำเพ็ญตบะ ด้วยการบำเพ็ญตบะนั้นก็จะทำให้กรรมเก่าเนี่ยสิ้นไปนะ แล้วก็ไม่ทำกรรมใหม่นะทำกรรมเก่าให้สิ้นไปทำไม่ทำกรรมใหม่ เมื่อไม่ทำให้ทำเมื่อบำเพ็ญตบะทำกรรมเก่าให้สิ้นไปแล้วเนี่ยเมื่อกรรมเก่ามันสิ้นไปแล้วเราก็ไม่ถูกบังคับเข้าใจไหมฮะ เพราะว่าไอ้ที่เราจะเป็นยังไงไงเนี่ยเป็นเพราะกรรมเก่ามันบังคับตัวเราอยู่ พอบำเพ็ญตบะแล้วทำให้หมดกรรมเก่าไอ้กรรมเก่าหมดไป กรรมใหม่ก็ไม่ทำก็ไม่มีอะไรมาบังคับ เมื่อเราไม่ถูกบังคับนะ กรรมสิ้นไป ทุกข์ก็สิ้นไปด้วย ทุกข์สิ้นเวทนาก็สิ้นไปทุกข์ก็หมด นะทุกข์ก็ไปอนุหมดนะนี่คือลัทธินิครนนะ มองในทัศนะพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าถือว่า ลัทธินิครนนี่เอาทุกข์มาทับถมตนโดยไม่มีเหตุผล <laughs> นะ นะ ก็ตัวเองอยู่อยู่นะแล้วก็ไปเอาทุกข์มาทับถมมาเป็นตบะนะ เป็นทุกข์ที่ว่าตัวเองไม่ได้มี ถ้าตัวเองมีทุกข์อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วแถมไปเอาทุกข์มาเพิ่มให้ตัวเองไปเป็นตบะทรมานร่างกาย อันนี้พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสหลัก หลักเรื่องความสุขในพุทธศาสนาหรือเป็นข้อปฏิบัติต่อสุขและทุกข์นี่สรุปได้เป็นสี่ข้อด้วยกัน หนึ่ง ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ ไม่มีทุกข์ นะหนึ่งแล้วนะหนึ่งไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่ได้เป็นทุกข์ สองไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม ท่านใช้คำว่าธรรมิกัง สุขังณปริจจชติ ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม สาม ถึงแม้ในสุขที่ชอบธรรมนั้นก็ไม่สยบไม่ลุ่มหลงมัวเมานี่นี่เอาแล้วนะ สุขที่ชอบธรรมนั้นเราไม่ละทิ้ง แต่ก็ไม่สยบไม่หลงมัวเมาในสุข แม้แต่ที่เป็นธรรมนั้นนะ แล้วก็สี่ เมื่อรู้เข้าใจอยู่ว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปก็เพียรพยายามปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์หมดสิ้น อันนี้ จะเห็นเป็นลำดับเลยนะฮะ เอาขอทวนอีกทีหนึ่ง หนึ่ง ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ สอง ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม สามแม้ในสุขที่ชอบธรรมนั้นก็ ไม่สยบ ลุ่มหลงโมเมา สี่ เมื่อรู้เข้าใจอยู่ว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปก็ รู้จักปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์หมดสิ้นไปเสีย สี่ขั้น ของนิครนนี่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ ก็เลยละทุกข์ละทิ้งสุขที่ชอบธรรมที่ควรจะมี แต่ว่าทีนี้คนที่ได้สุขชอบธรรมแล้วก็มักสยบลุ่มหลงซะอีกใช่ไหม ก็ติด แล้วก็ไม่กล้าไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปนี่ ไอ้คนที่มีสุขสุขทั่วไปเนี่ยยังไม่หมดเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหม เมื่อยังไม่หมดเหตุแห่งทุกข์นี่ มันก็ทิ้งศักยภาพเชื้อของการที่จะเป็นทุกข์ได้อยู่ เพราะนั้นพุทธศาสนาก็ปฏิบัติให้หมด ทุกข์ก็คือให้มันสิ้นเหตุของทุกข์ไปซะเลย อันนี้ก็จึงต้องถึงขั้นที่ปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาจนกระทั่งถึงกระบวนการภายในที่ว่าเป็นสมถวิปัสสนาให้ปัญญารู้ความจริงของสัจธรรมจนกระทั่งว่าทุกข์มันเป็นภาวะอยู่ในธรรมชาติตามธรรมดาของสังขารมันก็เป็นทุกข์ตามธรรมชาติไม่เข้ามาเป็นทุกข์ในตัวเรา จิตก็เป็นอิสระไปได้นะ นี่ก็กำจัดถึงเหตุปัจจัยแห่งทุกข์เลย ก็เป็นอนุสี่ขั้น นี่ข้อปฏิบัติต่อทุกข์ในพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะเป็นหลักที่สำคัญดีเราจะได้ มองถูกต้องเมื่องั้นแล้วการปฏิบัติต่อทุกข์ต่อสุขนี่อาจจะพลาดได้ นะหลักใหญ่ที่ว่าไปต้นๆก็คือว่าทุกขังปริญญายังทุกขาอริยสัจเป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้นะอย่าไปเป็นทุกข์นะนะ แล้วก็มาหลักนี้อีกหลักนี้สี่ข้อเนี่ย เอาไว้ได้และช่วยได้เยอะเลย ทีนี้เป็นอันว่าพวกนิครนก็เป็นพวกที่เอาทุกข์มาทับถมตน ก็เลยพลอยละทิ้งสุขที่ชอบทำทีนี้คนที่ไม่ละทิ้งสุข บางทีก็ไม่เอา เอาทั้งสุขที่ไม่ชอบทำก็เอาอันนั้นก็พลาดแล้วใช่ไหม นี่ท่านให้เอาแต่สุขที่ชอบทำแล้วก็สุขที่ชอบทำคนนี่ แม้ได้สุขที่ไม่ชอบทำก็หลง ยิ่งมาสุขชอบทำก็หลงอีกแหละหลงหมกมุ่นมัวเมาก็ไปไม่รอดและเชื้อแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์ที่มีอยู่ก็ไม่แก้ไข เพราะนั้นจะต้องก้าวไปให้ครบ นี้พอมาในการปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็สอนวิธีปฏิบัติต่อทุกข์ให้ถูกต้อง ซึ่งเป็นท่าทีต่อทุกข์อย่างถูกต้องซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้ตัวเองทุกข์ด้วยซ้ำนะหนึ่งการปฏิบัติที่บอกว่าจะจำกำจำกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไปเลยเนี่ย การปฏิบัติแม้ในข้อสุดท้ายข้อสี่ที่สูงสุดเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกข์ หนึ่งแล้วนะหนึ่งไม่จำเป็นสองเป็นทุกข์ มีวิธีปฏิบัติ แต่สองในบางกรณีพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามันก็มีอยู่ที่ว่าเราอาจจะต้อง ฝึกตนพัฒนาตน แล้วจะต้องยอมทุกข์บ้าง ในกรณีอย่างนี้ก็คือเพื่อฝึกตน เพราะว่าถ้าไม่ยอม ก็คนเรามันจะเอาอย่างใจตนนี่มันนึกแต่ในแง่ตัณหาใช่ไหมจะสนอง ตัณหาของตัวเองนี่ อันนี้พอไปฝืนตัณหาเข้ามันกลายเป็นทุกข์โดยที่จริงนั้นถ้าคนที่ฝึกแล้วจะไม่ทุกข์ใช่ไหม แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ฝึกนี่ มันมองเห็นเป็นทุกข์ฉะนั้นในกรณีนี้ก็ต้องฝึกยอมทุกข์บ้าง นั้นการที่ปฏิบัติในระหว่างนั้นการที่ว่า อาจจะต้องมีการทุกข์บ้างนี่ก็มีได้ นะ พระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบบอกในกรณีอย่างนี้ก็เหมือนกับเราจะดัดลูกศรให้ตรง การที่จะดัดลูกศรให้ตรงนะคือหมายความพัฒนาชีวิตฝึกตนให้ดี ให้เป็นชีวิตที่ดีงามสมบูรณ์เป็นชีวิตที่ได้ฝึกฝนพัฒนาดีแล้วเนี่ย บางทีมันก็ต้องมีการดัดกันบ้างว่างั้นนะ เหมือนกับลูกศรที่จะดัดให้ตรง คนโบราณเขาจะดัดลูกศรนี่เขาใช้ไฟหล่นใช่ไหม เขาเรียกว่า ข่า ผมก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นนะคือเอาลูกศรมาวางบนข่า ก็คงจะเป็นที่สำหรับตั้งวางลูกศรแล้วก็เอาไฟลนแล้วก็ดัด บอกว่าเนี่ย เขาจะดัดลูกศรให้ตรง เขาต้องใช้ไฟลน ก็เหมือนกับผู้ที่จะปฏิบัติเพื่อกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้สิ้น ก็อาจจะต้องมีการที่ มองในแง่ของตัวเองที่เคยมากับการเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสุขหรือตามใจตัวเองแบบนี้นะเมื่อมาปฏิบัติอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ไป ก็ทำด้วยเจตนาเพื่อฝึกตนเอง นะมันก็อาจจะต้องลำบากหรือทุกข์บ้าง ในกรณีนี้ก็ถือเป็นเรื่องฝึกไป นะแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเอาทุกข์มาทับถมตนนะ แต่เป็นเรื่องของกระบวนการฝึกซึ่งมันอยู่ในเรื่องของตัวเองที่ว่าเมื่อเจอสภาพอย่างนี้มันจะเอาแต่ใจของตัวเองตามสบายในความเคยชินตามอำนาจตัณหาหรือกระแสกิเลสก็เลยมองเห็นการปฏิบัติอย่างนี้เป็นทุกข์ ซึ่งถ้าฝึกตัวเองดีแล้วก็จะไม่รู้สึกอะไร ดังนั้นก็จะต้องมีการฝึกกันบ้างถ้ามองความยากลำบากหรือทุกข์นี้เป็นเรื่องของการฝึกฝนตัวเอง มันก็เป็นขั้นหนึ่งในกระบวนการปฏิบัติให้ผ่านไปเพื่อจะกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไป นี่ให้หลักการทั่วไปก่อน นี่พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะต่อไปถึงสุขในระดับต่างๆนะ ว่าคนเรานี่สามารถพัฒนาชีวิตให้มีความสุข ในลักษณะต่างๆประเภทต่างๆได้ อย่างไรบ้างซึ่งที่จริงก็พูดไปเยอะแล้วนะแต่คล้ายๆว่า เอามาพูดเฉพาะในเรื่องสุขกันอีกทีหนึ่งนะ คล้ายๆประมวลจากที่พูดไปแล้วเพราะพูดไปแล้วกระจายอยู่โน่นอยู่นี่ ก็วันนี้ก็ มีอะไรไหมฮะเฉพาะสำหรับวันนี้โดยตรงที่เป็นเรื่องคำถามข้อสงสัย ถ้าไม่มีก็จะผ่านไปก่อน